มนุษย์ถ้ำลาวเดือดไม่พอใจอย่างหนักครับทุกคนครับล่าสุดนะฮะเมื่อได้รู้ข่าวนะฮะว่ามีหนุ่มลาวหัวใจหล่อนะฮะได้มอบเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อช่วยเหลือคนไทยน้ำท่วมนะครับทุกคนครับโอ้โห ทำให้มนุษย์ถ้ำนี้นะครับนะออกมาดิ้นนะฮะรับไม่ได้นะฮะลั่นเลยนะครับจะไปช่วยเหลือคนไทยทำไมนะครับทุกคนจะไปแสดงน้ำใจกับคนไทยทำไมนะครับมนุษย์ถ้ำรับไม่ได้นะครับผมรีบออกจากหลุมรีบออกจากรูนะฮะรีบขึ้นมาเลยครับจากขุมที่เคยอยู่นะครับทุกคนครับออกมาโพสต์แบบนี้เลยครับ ลั่นนะฮะออกมาบอกหนุ่มลาวนะฮะว่าเนี่ย ทำไมไม่ดูนะฮะคนลาวก็ระกำลำบากยากจนก็เยอะและไปช่วยเหลือคนไทยทำไมนะครับทุกคนครับ บอกได้เลยนะครับความคิดแบบนี้ในส่วนตัวของบ่าวเต้ยพลนะครับทุกคนครับนะอยู่ในความกันดารมากเกินไปความคิดก็เลยกันดารแบบนี้นะครับนะความกันดารนะครับมันไม่มีทางพัฒนาสมองได้เลยนะครับอยู่ในหลืบในรูแบบนั้นนะครับถ้าความคิดแบบนี้นะครับอยู่ในสายเลือดนะฮะสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปหาลูกหาหลานนะครับบอกได้เลยว่าครอบครัวนี้นะครับทุกคนครับเจริญหวบหวบแน่นอนนะครับทุกคนครับความคิดคิดได้แค่นี้นะครับคือมนุษย์ถ้ำนะครับไม่พอใจที่เห็นคุณวินวิลเลียมเนี่ยครับทุกคนครับ นะเป็นนักธุรกิจชาวลาวที่มาเปิดธุรกิจในประเทศไทยนะครับทุกคนนะฮะแล้วนะฮะได้เห็นน้ำท่วมนะฮะวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งนี้นะฮะเขาก็ได้มอบเงินของเขาหนึ่งล้านบาทเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องชาวปากใต้นะครับทุกคน นะฮะ ทำให้มนุษย์ถ้ำนี่ไม่พอใจแล้วครับออกมาติต่อว่านะครับทุกคนนะคือบ่าวเต้พลอยากจะบอกเลยนะฮะว่ามือไม่พายแต่เอาเท้าลาน้ำนะฮะมนุษย์ถ้ำคนนี้นะฮะ นะครับคืออยู่เฉยๆไม่เป็นครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปไปดูนะเดี๋ยวบ่าวเต้พลจะอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่านะครับ เขาพูดว่ายังไงนะครับที่เป็นภาษาลาวนะครับทุกคนครับเดี๋ยวคิดเห็นยังไงคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้พลกันเข้ามา อ่ะทุกคนบ่าวเต้พลจะอ่านนะครับเป็นภาษาลาวให้ทุกคนฟังก่อนนะครับทุกคนครับ ก็คือนี่นะครับนะเนาะ เขาบอกว่านะฮะเดี๋ยวบ่าวเต้พลจะเอาเมนต์ขึ้นด้วยนะครับคนลาวมีแต่คน ทุกข์คนยากลำบากเป็นหยังนะ เขาบอกว่า มึงนะครับ นะฮะ มึงคือบ่อ มืนตาเบิ่งนะครับทำไมไม่ไม่ไม่ลืมตาดูว่า คนลาวก็ลำบากนะคนลาว แด่ก็คือไม่ดูคนลาวหน่อยนะครับทุกคน นะอย่าไป อวดน้ำใจ กับคน กับอวดน้ำใจ อวดรวยใส่แต่คนไทยหลายนะฮะก็เหมือนว่าจะไปอวดร่ำอวดรวยใส่คนไทยนะครับทุกคนครับ มีแต่มีบ่มี ผู้ใด ยก โป้งให้ มึงดอกนะฮะก็คือความหมายว่านะครับทุกคนครับนะก็คือคุณทำดีไปก็ไม่มีใครกดไลค์กดแชร์ให้คุณหรอกอะไรประมาณนี้นี่คือมนุษย์ถ้ำนะนี่คือความคิดนะครับทุกคนครับโอ้โหนะ คือบ่าวเต้ยพลเนี่ยไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดสรรหาคำไหนมาพูดกับมนุษย์ถ้ำประเภทแบบนี้นะครับนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่นะฮะมันจะสลายไปเป็นปุ๋ยอยู่กับต้นละมะม่วงนี่นะครับทุกคนนะอันนี้เอาจริงๆนะครับทุกคนนะเขาไม่แหกตาดูนะครับทุกคนนะตอนคนลาวเดือดร้อนนะตอนคนลาวลำบากไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแตกนะครับทุกคนนะใครล่ะครับที่ไปช่วยคนลาวครับนะคนไทยครับผมนะรถกี่คันครับที่เข้าไปบริจาคไปช่วยเหลือคนลาว นะครับตอนเขื่อนแตกเห็นไหมนะ นี่แหละครับนะเขาไม่รู้เขาไม่รู้นะครับว่า คนไทยเนี่ยไม่เคยมีบุญคุณอะไรกับลาวนะเขาไม่ดูเลยนะครับเขาไม่สนใจ นะครับแต่พอคนลาวเนี่ยช่วยเหลือคนไทยตอนคนไทยลำบาก กลับมาต่อว่ากลับมา ขัดขวางนะฮะมาพูดบั่นทอนจิตใจแบบนี้นะครับนี่คือความคิดมนุษย์ถ้ำในลาวนะครับทุกคน นะแล้วอยากให้ดูนะฮะหลายๆเคสนะครับนะ ไม่ว่าจะให้เงินกู้ยืมเพื่อไปพัฒนาถนนหนทางที่บ้านที่ลาวนะครับคนไทยก็ให้ครับ นะฮะแล้วคุณดูนะบางทีเด็กลาวที่ป่วยอย่างเงี้ยนะเคยจำได้ไหมเคยดูข่าวไหมก็อยากถามเหมือนกัน ที่ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะฮะหลายๆชีวิตนะครับนะที่ผ่านมานะฮะที่เอารถวิ่งเข้ามาเลยมีรถนำขบวนด้วยนะครับทุกคนนะและก็เอาขึ้นฮอเพื่อส่งกลับบ้านนะที่ผมเคยเห็นนะนะครับนะ ที่เป็นน้องๆเด็กๆนะครับที่คนไทยช่วยเหลือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทำไมไม่แหกตาดูผมถามหน่อยนะมนุษย์ถ้ำลาวทั้งหลายแหละนะครับและก็น้ำท่วมอะไรนิดๆหน่อยๆคนไทยก็มอบให้ตลอดช่วยเหลือตลอด นะครับ ทำไมไม่แหกตาดูตัวเองทุกวันนี้ก็กินของไทยใช้ของไทยชูรสก็กินกรอกปากเข้าไปแต่ละวันก็กินของไทยนะครับ แต่พอเรื่องแค่นี้นะครับนะเขาช่วยเหลือนะฮะเขามีน้ำใจกับคนไทยรับไม่ได้ครับออกมาต่อว่านะบั่นทอนจิตใจเขาอยากให้ไปช่วยเหลือคนลาวจะไปแสดงน้ำใจกับคนไทยทำไมนะฮะประทานโทษครับเงินก็เงินเขาครับนะเพื่อครับเงินก็เงินส่วนตัวของเขานะครับเขามาทำธุรกิจในไทยคนไทยให้ความยอมรับคนไทยสนับสนุน คนไทยรักคนไทยเมตตาเขาแน่นอนครับเขาก็ต้องตอบแทนนะฮะสังคมที่เขาได้ที่เขาอยู่ที่เขาเป็นนะครับนี่คือความคิดของมนุษย์ธรรมดา นะครับแน่นอนครับบ่าวเต้ยพลเหมือนกันครับ ผมมาอยู่ที่ไทย ผมทำงานที่ไทยผมได้อะไรจากประเทศไทยผมต้องตอบแทนเท่าที่ผมมีเท่าที่ผมหาได้นะครับคือความคิดของคนธรรมดาทั่วไปแต่ความคิดมนุษย์ถ้ำมันไม่ใช่ครับนะฮะ กลับมา ต่อว่าดูถูกนะฮะบั่นทอนจิตใจคนอื่นนะครับเห็นคนอื่นทำดีนะฮะไม่พอใจครับเห็นทำดีกับคนไทยทำไมเหรอผมอยากถามเหมือนกันนะต้องไปทำดีกับคนเวียดนามเหรอไปทำดีกับนู่นเหรอมาเลอะไรนะเขมรเหรอถึงจะบอกว่าคนลาวนี่เป็นคนดีฮะคุณอย่าลืมนะครับนะคนลาวไม่ได้ไปทำมาหากินที่เวียดนามนะครับคุณไม่ชอบประเทศไทยแต่คนลาวกี่ชีวิตครับมาหากินที่ประเทศไทยนะครับผมนะไม่เว้นจะเป็นนักธุรกิจนะอย่างคุณวินวิลเลียมนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งแหละนะครับแล้วก็แรงงานลาวหลายๆร้อยหลายๆพันชีวิตนะครับก็มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับนะลืมตาดูโลกนะว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วนะมนุษย์ถ้ำนะฝากถึงนะถ้าใครเป็นลูกเป็นหลานนะครับถ้าใครเป็นครอบครัวนี้นะครับที่รู้จักกับมนุษย์ถ้ำที่เม้นคนนี้ก็กรุณาไปบอกกันด้วยนะครับว่านะสิ่งที่เขาออกมาแสดงความคิดความเห็นน่ะมันผิดหรือมันถูกล่ะครับนะเงินก็เงินเขานะฮะเขาจะให้ร้อยล้านพันล้านมันก็เรื่องของเขานะครับถามว่าคุณวินวิลเลียมนะฮะช่วยเหลือคนลาวไหมมีครับผมก็เห็นเยอะแยะนะที่คุณวินวิลเลียมไปช่วยเหลือนะครับแต่ทำไมไม่ดูตอนเขาช่วยนะครับนะโอ้โหนะทุกคนนะไม่สรรหาอะไรสิ่งที่ดีๆออกมานะฮะแต่เอาความคิดแบบต่ำๆนะครับของตัวเองนะฮะออกมาแสดงความคิดความเห็นให้ชาวโลกได้รู้นะครับทุกคนครับนะนี่แหละครับความคิดมนุษย์ถ้ำนะครับทุกคนครับคิดเห็นยังไงนะครับทุกคนครับฝากทุกคนนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบ่าวเต้ยพลได้เห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็นะฮะไม่เก็บไว้นะครับทุกคนประจานนะครับไม่พอใจครับนะฮะคนเรานะฮะคนอื่นก็ทำดีนะฮะถ้าเราไม่คิดดีทำดีเหมือนเขาก็อย่าไปขัดขวางครับก็อยู่ในอยู่ในหมุมของเรานะฮะในหลุมนะฮะในมุมของเราแล้วกันนะครับอยู่ในที่พื้นที่ของเรานะถ้าเราคิดอะไรไม่เป็นนะฮะคิดดีๆเหมือนคนอื่นไม่ได้ก็อยู่ที่ขุมของเราเหมือนเดิมแล้วครับไม่ต้องโผล่ออกมาหาแสงแดดแสงตะวันหรอกครับนะฝากไว้แค่นี้นะครับพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายแหล่นะครับพี่ๆคนไทยนะฮะทุกท่านนะฮะ เอฟ ซี เต้ยพลคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับอยากให้กำลังใจอยาก support กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยพลด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นกำลังใจครับสู้ๆครับสำบายดีครับผมพี่น้องที่เกิดภัยน้ำท่วมครับสวัสดีครับ